หนึ่งจากกระแสวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับผลกำไรของปตท.ที่ออกมานะครับในสื่อโซเชียลว่าปตท.กำไรเป็นแสนล้านเลยนะครับและทำไมน้ำมันยังขึ้นแพงขนาดนี้
ครับน้ำมันบ้านเรายังแพงอยู่
อืมทำไมตัวเลขผลต่างเนี่ยไปกำไรปตท.ถึงเป็นแสนล้าน
ครับ
ปตท.บอกไม่ใช่นะครับในแสนล้านนั้นมันมีบริษัทลูกอยู่หลายบริษัทไม่ว่าจะเป็น โอ อาร์ นะครับที่ดูแลในเรื่องของกิจการปั๊มน้ำมันข้างในร้านต่างๆนะครับและเรื่องของกำไรต่างๆซึ่งปตท.ก็ออกมาชี้แจงแล้ว
ครับ ครับ
และก็ได้จ่ายเงินผู้ปันปันผลผู้ถือหุ้นไปเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นรายละเอียดในเรื่องนี้เป็นอย่างไรไปติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ครับ
วิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางเมื่อปตท.รายงานผลดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีกำไรสุทธิ หนึ่งแสนแปดพันสามร้อยหกสิบสาม ล้านบาท ขณะที่ประชาชนต้องแบกรับราคาน้ำมันที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปตท.หากินบนความเดือดร้อนของประชาชนหรือไม่ นายอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตท.จำกัดมหาชนชี้แจงว่า ผลการดำเนินงานปี หกสี่ ปตท.และบริษัทย่อยมีกำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดขาย โดยได้นำเงินส่งเข้ารัฐกว่า แปดหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท รวมถึงกำไรที่เกิดขึ้นมาจากหลายธุรกิจของปตท.และบริษัทย่อยในเครือทั้งในและต่างประเทศกว่า สี่ร้อย แห่ง โดยถือหุ้นทางตรง สามสิบสี่ แห่ง และถือหุ้นทางอ้อม สี่ร้อยสี่ แห่ง ทั้งนี้สัดส่วนกำไร สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มาจากการดำเนินธุรกิจของปตท.และ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มาจากผลตอบแทนการลงทุนในบริษัทในกลุ่มปตท.ซึ่งดำเนินธุรกิจทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยหากแบ่งตามประเภทธุรกิจ กลุ่มธุรกิจน้ำมันและค้าปลีกมีสัดส่วนเพียง แปดเปอร์เซ็นต์ โดยกลุ่มธุรกิจน้ำมันมีกำไรจากการดำเนินงานต่อยอดขายน้ำมันเพียง สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น สำหรับผลประกอบการที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น สอดคล้องกับกิจกรรมทางเศรษฐกิจในประเทศที่ฟื้นตัว รวมถึงความสามารถในการรักษาความต่อเนื่องในการดำเนินธุรกิจและการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ตลอดช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา นอกจากการนำเงินส่งเข้ารัฐ แปดหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า กลุ่มปตท.ยังช่วยบรรเทาผลกระทบให้กับประชาชน โดยชะลอการปรับราคาขายปลีกน้ำมัน ถึงแม้ว่าต้นทุนราคาน้ำมันจะเพิ่มขึ้น โดยได้ขยายระยะเวลาการคงราคาขายปลีกก๊าซ เอ็น จี วี สำหรับยานยนต์ในโครงการ เอ็น จี วี เพื่อลมหายใจเดียวกัน สำหรับผู้ประกอบอาชีพขับขี่รถแท็กซี่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล สนับสนุนส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม แอล พี จี แก่ผู้มีรายได้น้อย กลุ่มร้านค้าหาบเร่แผงลอยอาหารที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รวมถึงยังสานต่อโครงการลมหายใจเดียวกัน ร่วมจัดตั้งหน่วยวัคซีนเคลื่อนที่เชิงรุก หน่วยคัดกรองโควิด สิบเก้า และโรงพยาบาลสนามครบวงจร รวมประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาท นอกจากนี้ยังดำเนินกิจการเพื่อสังคมในทุกมิติอย่างต่อเนื่อง อาทิ โครงการ Restart Thailand จ้างนักศึกษาจบใหม่และผู้ว่างงาน ปี หกสี่ จำนวน สองหมื่นห้าพัน อัตรา และปี หก และปี หกห้า จำนวน โครงการ โครงการนวัตกรรมสร้างรอยยิ้ม ยกระดับการเกษตรควบคู่กับพัฒนาสินค้าชุมชนและช่องทางผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์ม โครงการพัฒนาการศึกษาเยาวชน พี ที ที Group School Model พัฒนาทักษะเยาวชน เพิ่มความสามารถในการแข่งขัน และสนับสนุนงบประมาณแก่ เควิส และ วิสเทค ต่อเนื่อง โครงการร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอนเพื่อผู้ด้อยโอกาส คาเฟ่อเมซอน for Chance เพื่อสร้างโอกาสให้กับกลุ่มผู้พิการทางการได้ยิน ผู้บกพร่องทางการเรียนรู้ ผู้สูงวัยและผู้พิการทหารผ่านศึกและครอบครัว การจัดหากาแฟชุมชน โครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติ การเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเมือง อีกทั้งยังช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนจากภัยพิบัติต่างๆทั่วประเทศอีกด้วย ปตท.ในฐานะรัฐวิสาหกิจ โดยมีกระทรวงการคลังเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ยังคงขับเคลื่อนองค์กรในทุกมิติอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความมั่นคงทางพลังงานของชาติ สร้างความแข็งแกร่ง และเพิ่มศักยภาพในการดำเนินธุรกิจภายใต้ท้าทายที่เกิดขึ้นท้าทายที่เกิดขึ้น เพื่อผลตอบแทนกลับคืนสู่เศรษฐกิจและสังคม
เข้าใจนะนายอำนาจ
ครับ
เข้าใจนะเข้าใจ นั่นก็รู้แล้วก็คือว่ากำไรเยอะแต่ก็ก็ปันผลคืนสังคมไป
ก็ถือว่ามีโครงการเยอะมาก ครับ